สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูรถ Toyota นะครับ คันนี้เป็น Toyota Revo เป็นโฉมก่อนจะเกือบจะใหม่ล่าสุดนะครับ ของ Toyota แต่ว่าตัวนี้เป็น Revo โฉมแรกนะครับ ก็คือเป็นปี 2015 นะครับ อันนี้เป็นตัวหัวเดียวนะครับ เป็นตัว ซิงเกิลนะครับ ตัว Toyota Hilux Revo นะครับ ตัวนี้ตัวที่เราเห็นเนี่ยคือตัว J นะฮะตัว J คือตัวที่ประหยัดที่สุดนะครับ ออปชันต่างๆอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าเรื่องของสมรรถนะเรื่องของราคาก็ปรับลงมาได้เยอะพอสมควรนะครับ สำหรับตัวนี้ก็พูดถึงว่าทำฟรีดาวน์ได้นะครับ อาจจะไม่ต้องดาวน์ก็ได้ถ้าเครดิตเราดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเครดิตเรานั่นหน่อยก็ อาจจะต้องดาวน์มั่งนะครับ แต่แนะนำว่าออกรถอยากให้มีเงินดาวน์ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำฟรีดาวน์เนี่ยงวดมันจะแพงมากนะครับ บางทีรถใหม่ๆอย่างเงี้ยทำฟรีดาวน์อาจจะแพงกว่าป้ายแดงด้วยซ้ำนะครับ งวดอาจจะแพงกว่าป้ายแดงเลยนะครับ แต่ว่าถ้ามีดาวน์มั่งนะ มีดาวน์มั่งตามราคาของมันเนี่ยด้วยราคาของมันเนี่ยราคาไม่ค่อยสูงนะครับ ถ้ามีเงินดาวน์ปกติแล้วก็สามารถจะทำงวดเบาๆได้นะครับ มาดูสเปคเบื้องต้นนะครับ Revo ไฟด้านหน้าก็จะเป็นหลอดไส้หมดเลยนะครับ เป็นโคมใสนะครับ เป็นหลอดไส้หมดเลย กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าก็จะเป็น ลายคาดขวางนะครับลายคาดขวางยาวไปนะครับ เป็นชั้นขึ้นไป อันนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับ อาจจะไม่ทำสีมาไฟหน้าถือว่าสวยนะครับ ก็คล้ายๆกับ Revo ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ ของพวก Prerunner อะไรพวกนี้นะครับ คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกัน แต่ว่าก็อาจจะปรับเรื่องของสเปคนะครับ เรื่องของสี เรื่องของ วัสดุเล็กน้อยนะครับ แต่หลักๆก็เหมือนกันฮะ หน้าตาออกมาคล้ายกัน ตัวนี้มีไฟตัดหมอกให้นะครับ ก็ถือว่าสภาพเรียบร้อยนะครับ รถคันนี้สภาพเรียบร้อย ใช้น้อยนะครับ วิ่งมาน้อย ล้อหน้าเป็นล้อกระทะนะครับ ถ้าใครอยากเอาไปใส่แม็กคันนี้โอเคเลยนะฮะ ถอดล้อกระทะออก กระจกมองหลังเป็นสีดำด้านนะครับ มือจับเป็นสีดำด้านเหมือนกันครับ คันนี้ใส่แม็กไลเนอร์มาให้กระบะแม็กไลเนอร์นะครับ กระบะเขานี่สวยนะกระบะไม่มีรอยชน ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยแก้นะครับ มาอย่างนี้เลยนะครับ สภาพเดิมๆ ไฟท้ายก็เป็นหลอดไส้หมดนะครับ เป็นหลอดไส้หมดเลย ดูแลง่ายนะครับ ถ้าเป็นตัว J ก็จะเน้นปรับไปในทางดูแลง่าย เปลี่ยนหลอดเปลี่ยนอะไรก็ไม่กี่บาทนะครับ50 บาทถึง100ครับ เป็นสีแดงนะครับ สีแดงสลับสีขาว กระบะก็มีรอยโค้งเว้านะครับ แต่ว่าไฟเบรกไฟท้ายเป็น LED เลยนะครับ ไฟตรงกลางนะครับ มีที่เหยียบ เท้าให้นะครับ ที่เหยียบทางด้านหลังกันชนนะครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ กระบะของ คัน Revo คันนี้นะครับ ใส่แม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยเลยนะครับ รถไม่มีการเฉี่ยวชน ไม่มีการซ่อมสีมานะครับ ไฟท้ายก็มีตัว ใส่ ครอบสีดำเล็กน้อยนะครับ ก็ล้อเป็นล้อกระทะนะครับ อันนี้ก็เป็นล้อกระทะมาเพราะว่าตามรุ่นตัว J ก็จะไม่ได้ใส่อะไรมานะฮะ ฝาครอบก็ไม่มีมาให้เลยนะครับคันนี้ แต่ก็ถ้าเพื่อนๆอยากเปลี่ยนล้อแม็กนะครับ ก็เปลี่ยนได้เลยนะฮะ จะสวยมากนะครับ ถ้าใส่ล้อแม็กนะครับ ดูด้านในของ Hilux Revo ก็ค่อนข้างจะสวยนะครับ คอนโซลใช้คล้ายๆกันกับพวกตัวแคปนะครับ พวงมาลัยต่างๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่นกระจกมือหมุนนะครับ รุ่นกระจกมือหมุนก็จะ ไม่มีออปชั่นมากมายอะไรนะครับ ลองเข้ามาดูทางด้านใน ตัวพวงมาลัยนะฮะตัวพวงมาลัยก็ค่อนข้างสวยนะครับ ปรับรูปแบบรูปลักษณ์ใหม่ ถ้าเพื่อนๆเคยไปดูพวก Vigo อ่ะ Vigo ก็จะออกแบบ อีกแบบหนึ่งนะครับ จะคล้ายๆเป็นแฉกๆออกมานะครับ แต่นี่ก็จะดูแข็งแรงขึ้นนะครับ แผงประตูเป็นสีดำนะครับ กระจกมือหมุน เซ็นทรัลล็อกน่าจะมีนะครับคันนี้ ด้านตรงกลางมีจอให้นะครับ หน้าปัดเป็นหน้าปัดเข็มนะครับโอ้มีแอร์แบ็กด้วยนะครับ นะฮะ รถหัวเดียวแต่มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะครับ ออปชันไม่มีแต่แอร์แบ็กมีเฉยนะครับ ก็ถือว่าการขับขี่ที่ปลอดภัยนะครับ มีแอร์แบ็กเบรก ABS ให้นะครับ ถึงจะเป็นกระจกมือหมุนนะครับ ก็มีปรับต่างๆนะฮะคอนโซลดูสวย แผงหน้าปัดเป็นหน้าปัดเข็มกึ่งดิจิตอลนะครับ แอร์เป็นแอร์ปรับธรรมดานะครับ มือหมุนธรรมดา เกียร์ธรรมดา ก็ถือว่าสวยนะครับ ถือว่าสวยในการวางตำแหน่ง ก็ ค่อนข้างจะดีนะครับสำหรับรถพวกอย่าง Toyota Isuzu Honda เนี่ย การวางตำแหน่งการมองเห็นวิสัยทัศน์ต่างๆ ถือว่าดีนะครับ กุญแจเป็นกุญแจแบบธรรมดาทั้งหมดนะครับ ก็มีลูกเอาไว้ไขประตูกับลูกเอาไว้ไขคอกุญแจสตาร์ทนะครับ ก็เน้นง่ายๆนะครับ เน้นแบบง่ายๆดูแลง่ายๆตามสไตล์ Toyota นะครับ อันไหนที่มันนั่นยากเขาก็ไม่เอามาใส่ไว้ในรุ่นนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นพวกตัวสูงขึ้นมาหน่อยฮะพวกตัว ท็อปตัว E ตัว G อะไรประมาณนี้เรียกว่าตัว Prerunner เลยนะครับ อันนั้นก็จะมีของยากๆนะของยากๆดีๆเอามาใส่ให้นะครับ แต่นี่ก็เน้นไปในทางการใช้งานนะครับเพราะเครื่องก็ใช้เครื่องตัวใหม่นะครับ เครื่องตัวใหม่ก็จะไม่ใช่ Toyota Vigo แล้วนะฮะ เป็น Revo แล้ว เดี๋ยวมาลองเปิดฝากระโปรงดูนะครับ ฝากระโปรงรุ่นนี้ค่อนข้างจะหนักนะครับ ค่อนข้างจะหนักมากๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าการดีไซน์ให้มันออกมาหน้ายาวๆอย่างนี้มันพิเศษจุดไหนนะฮะเขาอาจจะมีความพิเศษของเขานะ แต่ว่าจากที่ผมสังเกตดูห้องเครื่องยังเหลือที่ว่างเยอะมากนะครับ เผื่อไว้ให้เพื่อนๆยัดนู่นยัดนี่เข้าไปเนาะ เผื่ออยากแต่งนะฮะ เครื่องสะอาดมากนะครับ คันนี้วิ่งมาไม่กี่หมื่นโลเองนะครับ วิ่งมาน้อย มีเบรก ABS นะครับ เบรก ABS มี แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ เครื่อง 2.4 นะฮะ แต่ว่าโอ้โหความใหญ่ของตัวเครื่องนี่ดูแล้วมันถ้าเกิดเป็นรถสมัยก่อนดูเครื่องใหญ่ขนาดนี้น่าจะไม่ใช่เครื่อง 2,000 นะ น่าจะ 3,000 แต่เทคโนโลยีรุ่นใหม่เนาะครับ เทคโนโลยีรุ่นใหม่ก็จะปรับออกมานะครับ ถ้าเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนสนใจก็ลองแวะเข้ามาดูนะครับ ยังไงขอบคุณอย่างสูงครับ สวัสดีครับ